ครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมก็เดี๋ยวมาทำคลิปเพิ่งมาถึงที่ทุ่งนานะทำคลิปการทำน้ำหมักนะอันนี้คือ ขี้วัวเป็นขี้วัวแห้งที่ผมใส่เข้าไปในถังอันนี้วิธีทำแบบนี้คือการทำเพื่อใช้เองนะครับผมหากเราต้องทำเพื่อจำหน่ายเราต้องใช้ใส่แบบนี้นะ ถุงผ้าแบบนี้แล้วก็ รัดเชือกแล้วก็หย่อนลงไปในถังนี้นะครับผมในถังนี้นะครับผมอันนี้ถัง150 ลิตร จะทำคลิปเดียวจบเลยนะ เราได้ตัวนี้แล้วนะเราใส่ขี้วัวไปแล้วประมาณใน กี่ส่วนไม่รู้ ใส่ส่วนผสมคือกะปิ ใส่ไป1กระปุกเลยนะ1กระปุกนะในน้ำ150 ลิตรกะปิ1กระปุก แล้วก็ เป็นน้ำยาเร่งรากนะใส่ลงไปเลยนะกะเอา ประมาณนี้พอ น้ำยาเร่งราก แล้วก็ส่วนที่เติมไปอีกคืออันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเราทำเองได้แต่ว่าผมไม่มีเวลาทำผมก็เลยสั่งเข้ามาเลย <laughs> พูดเหมือนรวยมากเลย <laughs> ใส่ลงไป ประมาณนี้ นี่คือเสร็จนะ การที่เราจะทำให้ชมเราหรือว่าไม้ผลไม้ดอกอะไรออกรากสวยมีใบให้ได้ไว แบบนี้คือแบบหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือถังนี้ ที่กำลังเติมน้ำนะเนี่ย เราต้องการให้มีดอกด้วยทำอะไรเนี่ยสิ่งที่ใส่เข้าไปนะ เพิ่มดอกผลผลิตเติมเข้าไปเลยอันนี้ผงชูรส เอากันตรงๆเลยนะใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้แล้วแต่จะเลือกยี่ห้อนะแล้วแต่เราจะเลือกนะ อันนี้ บิว เมทามิกอ่านถือปะเนี่ย <laughs> นี่แหละถ้าไม่อยากอ่านหรอกเดี๋ยวเขาจะว่า อันนี้เพื่อ จะมีอะไรมาก็เป็นวิธีส่วนผสมอัตราส่วนเขาไม่บอกในถุงนี่แหละ เลือกยี่ห้อได้ พวกนี้จะเร่งดอกแล้วก็ ทำให้ขั้วดอกเหนียว อะไรต่างๆนะใส่เข้าไป ถ้าทำขายเอาใส่ถุงก่อนนะถุงแบบนี้นะ ทำขาย เราก็สามารถขาย น้ำหมักแบบนี้เราได้นะถ้าเราทำขายนะแต่นี่ก็ใส่กะปิเหมือนกันนะใส่กะปิใส่น้ำยานุ่งรากแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเช่นกันนะ ถ้าเราต้องการอยากได้ ปุ๋ยหมักขี้วัวนี่คือการทำปุ๋ย <laughs> นี่คือการทำปุ๋ยหมักขี้วัว เอาใส่ถุงแบบนี้ หย่อนลงไป ประมาณ ไม่นานนะเอาแค่3 วันก็พอแล้วเราก็จะได้ขี้วัวมาแบบนี้ อันนี้ขี้วัวที่เราหมักในน้ำแล้วเราก็เอามาผึ่งให้แห้งแล้วเราก็เติมเนี่ย ไตรโคโรมาลงไป เราต้องให้แห้งก่อนนะมันหมาดแล้วเราก็โรยเนี่ยลงไปผงเนี่ยลงไป ไตรโคโรมาลงไป เท่านี้พอ เราก็คลุกเขาให้เข้ากันมือแบบนี้แหละ <laughs> <laughs> กินข้าวอะไรนะ คลุกเขาให้เข้ากันแล้วก็ไป วางไว้ให้ในที่ร่มนะให้มันหมาดหมายถึงว่า พอเวลาเรากำไม่ต้องให้มีน้ำออกมาแบบนี้เยอะนะพอเรากำได้ประมาณหนึ่งนะ กะเอา เดี๋ยวกำให้ดู ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้แล้วเราได้ตัวนี้แล้วเราเอาไปใส่กระสอบแบบนี้ ใส่กระสอบ อันนี้ยังเป็นขี้วัวสดอยู่ <laughs> ยังไม่ได้นะ เอาตัวนี้นะมาใส่กระสอบ ปิดปากเอาไว้ในร่มต้นไม้หรือว่าที่ชายคาที่เรามี ทิ้งเอาไว้อย่างน้อยนะ45วันนะอย่างน้อยนะ45วัน เราก็จะได้ปลูกดินหมัก ปุ๋ยคอกดินหมักขี้วัวนี่แหละ ดีที่สุดเอาไปปลูกพืชมาไปผสมกับมะพร้าวสับไปผสมกับดินปลูก อันนี้จะดีที่สุดนะดีที่สุดนะดีที่สุดดีกว่าอย่างอื่นเอากันตรงๆเลยนะ หากยังจำไม่ได้ <laughs> เพราะคนรีวิวคนพูดก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่า หากสนใจ ยังไม่เคยลองขายนะเดี๋ยวจะลองขายดูน้ำเนี่ยก็ขายได้นะเนี่ยน้ำเนี่ยขายได้อันนี้ตัวนี้จะมีทางนี้จะเร่งดอกด้วยเร่งผลผลิตด้วยทางนี้นะ ส่วนทางนี้เราจะเร่งแต่ว่า ราก ลำต้นใบอย่างเดียว เราต้องการตัวนี้ก็ช่วยเร่งทุกอย่างเหมือนกันนะอันนี้จะ แบบนี้จะดีกว่านะทำทีเดียวจบเลยง่ายดีแล้วเอาไปใส่เดี๋ยวมันจะเต็มล้น มันคือทุลักทุเลเห็นไหม ทำไมทุลักทุเลแบบนี้ โอ้ยเนาะพระเจ้าช่วยช่วย ออกของไหนเนาะ เอามาทางนี้นะครับผมนะทางนี้นะทางนี้เนาะ โอเคโอเคได้ น้ำแบบนี้มาจากไหน <laughs> มาจากบ่อใช้แบตเตอรี่มาให้ดูกัน ใช้แบตเตอรี่แล้วก็ใช้หัวดูดตัวเล็กๆดูดน้ำขึ้นมา เดี๋ยว อันนี้ต้นนี้ผมใส่2 ครั้งนะ เดี๋ยวมาให้ดู ก็ทำให้ หัว เต่งตึงสมบูรณ์ทุกอย่าง ลำต้นสมบูรณ์สวย ถ้าเราทำจริงๆจะได้ สิ่งที่สวยแต่ <laughs> เดี๋ยวผมขายไปไม่ทำหรอกทำเป็นบางต้นไม่มีเวลาทำ ใบอ่อนแตกยอดได้ดี แตกช่อดอกได้ดีนะอันนี้คาบานนานแล้วจนจะร่วงแล้วอันนี้เป็นแดงของซับ ตัวนี้ขายไหมขาย600รวมส่งทุกอย่างตัวนี้นะขายที่600รวมส่งทุกอย่าง ตัวนี้ใส่2 ครั้ง น้ำหมักที่เราใส่เนี่ยเขาจะไปปรับสภาพดินนะเขาจะไป มันจะเป็นน้ำหมักชีวภาพนะ เป็นอินทรีย์นะไม่ใช่เคมีนะจะไปปรับสภาพดินเหล่านี้ให้เป็นอินทรีย์นะให้มีความร่วนซุย แล้วก็ปรับสภาพพวกกากมะพร้าวสับอะไรเนี่ยทำให้เป็นปุ๋ยได้ อันนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยหมักอะไรนะดินธรรมดาดินกองนี้แหละนะที่ปลูก แล้วก็กากมะพร้าวสับอย่างเดียว แล้วถ้าทำดินหมัก มีต้นทุน ใส่พืชผลได้ไหมโอเคมาดูกัน อันนี้ผมใส่ทุกวันนะตอนเช้าผมตื่นมาตอนเช้าก่อนไปทำงาน ผมจะมาลดทุกเช้าอันนี้คือทุเรียนรดทุกเช้าได้ยอดที่ดี เดี๋ยวมาดูต้นนี้นี่แตกยอดยากมากลำไยต้นนี้ อันนี้ใส่ทุกวัน รดทุกวันตอนเช้าทุกวันเพราะไม้เหล่านี้ ให้ได้ทุกวันแต่เราต้องเอามาเจือจางน้ำอีกทีหนึ่งก่อนนะอัตราการเจือจางก็ น้ำหมัก1 ลิตร เราก็ใช้ อัตราส่วน แล้วแต่นะแล้วแต่ไม้ใหญ่ถ้าไม้ใหญ่แล้วก็ใช้3 ลิตรก็พออัตราส่วนผสมถ้าไม้เล็กก็3 ลิตร ต่อ1 ลิตร อันนี้ลดไป2 ครั้งแป๊บเดียวเห็นไหมผักบุ้ง ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้เคมีนะไม่ต้องใช้เคมี โอเคงามมาก <laughs> เหนื่อย แล้วก็ถามว่าเรา สามารถ อะไรนะ ฉีดพ่นทางใบได้ไหมตัวที่ผสมทางที่2ฉีดทางใบได้แต่ยังไม่ฉีดจะฉีดพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้ไม่ได้ฉีดหรอกเหนื่อย เนี่ยต้นนี้ก็ให้ไปแตกใบยากมากต้นนี้นี่ เห็นไหมใบมาแล้วดอกก็มา ประมาณนี้ อะไรคลิปจะยาวไหม อ๋อต้นนี้เหรอ ยังไม่ถามแต่ตอบเองอยากตอบอยากขายมาก600ดอกชั้นเดียวแบบนี้อันนี้สายพันธุ์ไม่รู้เรื่อง อันนี้ไม้ผสมขึ้นตอนนั้นใช้ยักษ์ซาอุ ยักษ์ญี่ปุ่นนะกับซาอุมาผสมกันดู ได้ไป2 ต้นต้นนึงขายไปแล้วแล้วต้นนี้แหละ600ผมขายต้นนี้600ขาย ไม่ขายไม่ได้ เดี๋ยว อะไรอีก ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยถามทางไลน์ก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมพูดเองยังงงเองเลยถูกต้องไหม พอดีจะตัดหญ้า <laughs> พอดีจะตัดหญ้าเอาเดี๋ยวพามาดู อันนี้ผมทำสวนเล็กนะอันนี้เนื้อที่ไม่มากนะ เนื้อที่ไม่มากหรอกเล็กๆเองน้อยๆ เราดูเลนกล้อง <laughs> อันนี้มีแต่ป่าหญ้า เราดูในเลนกล้อง อาจจะดู กว้างนะแต่จริงแคบนิดเดียว เดี๋ยวมาให้ดูต้น เพชรพันล้านที่ว่าจะถ่ายให้ดูนะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ <laughs> สำหรับดอกเพชรพันล้าน อันนี้ผมลดไป เนี่ยเอาหายไปแล้วแต่ก่อนมีคราบไปนะ ลดไปหนึ่งบัวมั้งนะก็เริ่มได้ช่อดอกมาอันนี้เป็นต้นของเพชรพันล้านนะเนี่ยจะได้ออกช่อดอกมาแบบนี้ กิ่งนี้น้อย ก็กิ่งได้ใหญ่มาก็ค่อยๆตัดไปเสียบเพื่อจะได้ขายงานนั่นแหละ อันนี้เป็นต้นของเพชรพันล้าน 100% นะเนี่ย ดึกดำบรรพ์มากไม่รู้กี่ปี แต่อยู่กับผมก็ร่วม20 ปีแล้ว ก็ไม้เขาตอหมดอายุแล้วเขาแก่มากแล้ว ก็เห็นไหมก็ให้ผลผลิตออกมา ได้ เพชรพันล้านดอกแบบนี้นะ ดอกแบบนี้นะแต่ว่าเต็มต้นเนี่ยดอกสวยมากนะเดี๋ยวเอาไว้ให้บานทุกดอกจะมาถ่ายให้ดู อันนี้เหรอ องค์น้อย แองหน่อยแองหน่อย แองน้อยหรือองค์น้อย ไม่ค่อยได้ทำเอาเกสรนะ จริงๆเห็นหน้าฝน เนี่ย เคลียร์ ติดแต่ว่าปัญหา เน่าร่วงบนฝน ก็ผมถึงไม่นิยมเขี่ยเกสรในช่วงฤดูฝน ผมจะเขี่ยแต่ในช่วง ช่วงแล้ง ถึงจะเขี่ยได้ ช่วงนี้เขี่ยติดแล้วก็ไม่ได้ฝักไม่ได้เมล็ดอยู่ดีนะ เพราะว่าไม่ค่อยทองได้นี่ เดี๋ยว อันนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงยังไงก็ถ่ายแล้วพามาดู ต้นชมที่ผม ใส่ไป3 ครั้ง เป็นไม้พี่สาว ที่แตกกิ่งได้ยากมาก แตกกิ่งได้ยากมาก นะ มันปีมีนะบางต้นให้กิ่งได้ยากมากเนี่ยใกล้จะส่งให้พี่แล้วนะ อันนี้คือ อะไรล่ะ เขาเรียกว่า ไอ้กำแพงเศรษฐีนะแล้วก็ค่อยจะเป็นยีเมนเองนะเดี๋ยวค่อยเป็นยีเมนกำแพงให้เองเห็นไหม ก็มีอะไรบ้างนี่แหละพอตอนรถไปมันมีน้ำค้างบ้างนะเนี่ยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูแล เห็นไหม แป๊บเดียวงามได้ไวมาก อาทิตย์หน้าคงส่งให้พี่ได้แต่ต้นนี้นี่ ยังไม่กล้าให้นะยังไม่กล้าให้เพราะไม้อ่อนแต่ไม่เป็นไรถ้าต้นนี้ไม่ผ่านทำต้นใหม่สำรองไว้ให้พี่แล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีต้นสำรองให้ถ้าต้นนี้ไม่ผ่านนะก็มีต้นสำรองให้อยู่ ตอนนี้มันปัญหากิ่งนี่แหละแต่ช้าก็ <laughs> จึงยังไม่ส่งให้พี่นะ ก็มาพูดให้ฟังจริงๆไม่ได้ดูแลเอานะถ้าดูแลเอามันก็โอเคแหละผมก็ต้องไปทำงานด้วยเป็นทำงานก็ไม่ได้ทำงานอะไรมากมายหรอกเป็นลูกจ้างเขานั่นแหละ ใช้แรงงานนั่นแหละครับผม เนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็น ต้นลิ้นจี ก็อันนี้ให้ไปทุกวันเริ่มมีตากิ่งออกมาเห็นไหมเห็นไหมเราเห็นไหมตากิ่งเห็นไหมเห็นไหม เริ่มออกยอดออกมาอันนี้ก็ดีกว่าเราไม่ใช้นะดีกว่าเราไม่ใช้ ก็ถ้าใช้มันก็ รู้สึกว่าดีขึ้นนั่นแหละนะรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยต้นนี้เนี่ย ไม่ค่อยเลยเห็นไหมให้ไป3 ครั้ง เริ่มใบมาเห็นไหมเริ่มมียอดมา นั่นแหละ ต้นนี้ไม่ได้ให้นะ เนี่ยต้นนี้เนี่ยดอกออก ตัวนี้นี่ หักหลุดโอ้ย จักอีกอย่างดอก จักแม่นยังจังอยากที่โหด หาเงินนี่ยากยากไหม ผมต้องปลูกผักไว้กินเองด้วย เนี่ย600มีคุณภาพต้นนี้ไม่ต้องห่วง อันนี้พูดได้ไหมสวยเนี่ยต้นนี้600เอาไปโชว์ได้เลย เนี่ยมีลีลาด้วย สวย600ไม่แพงต้นนี้ กว่าจะทำได้ขนาดนี้รอเลี้ยงนานมากนะ อยากรู้ไหมว่านะเอามันหมดไปเลย อยากได้ชมที่ต้นใหญ่ต้นโตไว้สวยไว้ทำยังไงมา จัดให้ <laughs> เอาให้หมด ถ้าเรามีเวลาทำนะ กับปัญหาเชิญที่โตยาก สวยยากถ้าเราไม่มีดินปลูกที่ดีมันนึกว่าอันนั้นดินหมักขี้วัวดีที่สุดสำหรับบรรดาดินหมักนะ ได้นะอยากได้เดี๋ยวผมทำไว้ให้นะ เดี๋ยวต้องซื้อผม ซื้อขี้วัวเข้ามาเหมือนกัน เนี่ย แล้วปลูกแบบนี้ ไม่ต้องห่วงใหญ่ไว้โตไว้เนี่ย ต้นนี้ไม่โตปลูกแป๊บเดียวโตเนี่ยปัญหาต้นนี้ที่มันโตยาก เนี่ยเอามาเลยเนี่ยทำแบบนี้ ถ้าเรามีที่ปลูกนะเอาลงดินแบบนี้นี่ แล้วค่อยขุดขึ้นเวลาที่เขาโตเต็มที่สวยเราค่อยเอาขึ้นมาแต่งเรานะนี่คือ ตัดปัญหาไอ้เรื่องต้นที่มันเล็กแค่แกน ไม่โตทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าเรามีดินหมักที่ดีไม่ต้องทำแบบที่ผมไม่ต้องมาปลูกหรอกใช้ดินหมักที่ดี ดินหมักตัวนี้นี่ไม่ต้องห่วง เนี่ย เดี๋ยว ถ้าขายตัวนั้นได้นะจะเอาเงินไปซื้อขี้วัวมาทำขาย แต่ว่าน้ำทำไมมันออก <laughs> แบบนี้ โอ้ยเหนื่อยไหม อันนี้ทุ่งนาอันนี้ไม่ใช่นาผมนานะ จะข้าวงามหน่อยเพราะว่า ปุ๋ยอยู่ใกล้ <laughs> ไม่หรอกไม่เกี่ยวกับผม นาผมข้าวไม่งามไม่มีเงินซื้อปุ๋ย มีที่นาทั้งหมด3 ไร่แหละรวมกับพื้นที่ตรงนี้นะทั้งหมดเลยผมมีแค่3 ไร่นะรวมหมดแล้ว ก็เลยไม่มีเงินซื้อปุ๋ยของเขาข้าวเลยไม่งามโอเคผมทำงานต่อก่อนจะได้ตัดหญ้าแล้วก็บ่ายจะได้กลับบ้านครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมนะ ก็ฝากแดงซับต้นนั้นไว้ด้วยกับต้นนั้นนะเผื่อชอบ จบโอเครู้เรื่องนะรู้เรื่องไหมไม่รู้ก็ค่อยทักมาโทรมาก็แล้วกัน กระดาษคนพูดยังไม่เข้าใจตัวเองพูดเลยโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ